จังหวัดสระแก้วรวมใจเป็นหนึ่งเมืองพี่เมืองน้อง ผู้สื่อข่าวรายงานว่าที่สะพานมิตรภาพไทยกัมพูชา ด่านตรวจคนเข้าเมืองอรัญญประเทศ จุดผ่านแดนถาวรบ้านคลองลึก อำเภออรัญญประเทศจังหวัดสระแก้ว นายปริญญาโพธิสัตย์ผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้ว ในฐานะผู้อำนวยการศูนย์อำนวยการจิตอาสาพระราชทานจังหวัดสระแก้ว ได้มอบหมายให้นายวัลลภประวัติวงศ์ปลัดจังหวัดสระแก้ว มาเป็นประธานเปิดการจัดกิจกรรมจิตอาสาพระราชทานทำความสะอาด Big Cleaning บริเวณสะพานมิตรภาพไทยกัมพูชา จุดผ่านแดนถาวรบ้านคลองลึก อำเภออรัญญประเทศ ร่วมกับหน่วยงานราชการและประชาชนชาวกัมพูชา โดยมีนายชนาธิปโคกมณีนายอำเภออรัญญประเทศ พันตำรวจเอกรุ่งทองมน ผู้กำกับการตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดสระแก้ว พันตำรวจเอกพัฒนชัยภมรพิบูลย์ ผู้กำกับสภ.คลองลึก พันเอกรณรงค์เสงมี ผู้บังคับการชุดควบคุมกรมทหารพรานที่ สิบสาม และพันตำรวจโทจิรพัฒน์เขียวสิริ สารวัตรสืบสวนตำรวจท่องเที่ยวสระแก้ว นำข้าราชการและประชาชนจิตอาสามาร่วมกิจกรรมพัฒนาทำความสะอาดสะพานมิตรภาพไทยกัมพูชา ร่วมกับส่วนราชการและประชาชนชาวกัมพูชาที่บริเวณสะพานมิตรภาพไทยกัมพูชา จุดผ่านแดนถาวรบ้านคลองลึก อำเภออรัญญประเทศ จังหวัดสระแก้ว เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา เก้าสิบ พรรษา สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า หรือวันแม่แห่งชาติ ทั้งนี้สืบเนื่องจากสะพานมิตรภาพไทยกัมพูชาจุดผ่านแดนถาวรบ้านคลองลึกปอยเปต อำเภออรัญญประเทศจังหวัดสระแก้ว เป็นหน้าด่านสำคัญของการเข้าออกประเทศทางบก และเป็นหน้าเป็นตาของประเทศ จังหวัดสระแก้วจึงได้ร่วมกับกรุงปอยเปตประเทศกัมพูชา จัดกิจกรรม Big Cleaning สะพานมิตรภาพไทยกัมพูชา เพื่อให้เกิดความสะอาดและความสวยงาม อีกทั้งเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง จึงได้นำจิตอาสามาร่วมกันพัฒนาและทำความสะอาดสะพานมิตรภาพไทยกัมพูชา เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาครบ เก้าสิบ ปี สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า News ยี่สิบสี่ ยุทธนาพึ่งน้อยภาพข่าว นิราชทิพย์ศรีรายงาน